สวัสดีครับ ผมการลงทุนแบบ Passive Investing เนี่ย ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันมากเลยนะครับ แต่พอมาถึงจุดที่ต้องเลือกจริงๆอ่ะระหว่างดัชนีอย่าง MSCI World กับ NASDAQ หลายคนก็อาจจะเริ่มงงๆ แล้วว่า เอ๊ะ จะไปทางไหนดี วันนี้เราจะมาเจาะลึกเทียบให้เห็นกันแบบชัดๆ เลยครับ จะได้ตัดสินใจกันง่ายขึ้น เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยตัวเลขที่ต้องบอกว่าน่าตกใจเลยทีเดียว รู้กันหรือเปล่าครับว่ากองทุน Active Fund หรือกองทุนเชิงรุกในบ้านเราเนี่ย 90%เลยนะครับ แพ้ดัชนี คือตั้งใจจะเอาชนะตลาด แต่ผลงานกลับสู้ตลาดไม่ได้ซะงั้น นี่แหละครับเป็นเหตุผลหลักๆ เลยที่ทำให้กระแสการลงทุนแบบ Passive มันมาแรงมากๆในช่วงนี้ แล้ว Active กับ Passive มันต่างกันยังไง พูดกันแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ กองทุน Active เนี่ย ผู้จัดการกองทุนเขาพยายามจะเลือกหุ้นเด็ด ๆ เพื่อเอาชนะตลาดให้ได้ ส่วนกองทุน Passive เนี่ยไม่ได้แข่งกับใครเลยครับ ขอแค่วิ่งตามตลาดไปเรื่อยๆ ทำผลงานให้ใกล้เคียงกับดัชนีอ้างอิงให้มากที่สุด ก็พอแล้ว โอเค วันนี้เราจะมาคุยกัน 5 เรื่องหลักๆ นะครับ จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลย เริ่มจากทำไมต้อง Passive Fund แล้วไปดู 2 ตัวเลือกยอดฮิต คือดัชนีโลกกับดัชนี Tech จากนั้นจะไปเจาะเรื่องที่สำคัญสุดๆ อย่างค่าธรรมเนียม แล้วก็มีโบนัสเรื่องการประหยัดภาษีมาฝากกันตอนท้ายด้วยครับ มาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลย ทำไมต้องเลือก Passive Fund ก็กลับไปที่ตัวเลข 90%เมื่อกี้นี่แหละครับ ในเมื่อกองทุนส่วนใหญ่ที่พยายามจะเอาชนะตลาดกลับทำไม่ได้ การเลือกกองทุนที่แค่ตามตลาดไปเฉยๆเนี่ยเลยกลายเป็นทางเลือกที่ดูจะสมเหตุสมผลกว่าเยอะเลย แล้วที่สำคัญที่สุด จุดแข็งที่สุดของมันเลยก็คือ ค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่าแบบคนละเรื่องเลยครับ เอาล่ะ มาดูตัวเลือกแรกกันเลยดีกว่า ตัวเลือกยอดนิยมสำหรับสายกระจายความเสี่ยง นั่นก็คือการลงทุนในดัชนีโลก หรือ MSCI World ครับ อารมณ์เหมือนกับว่าเรากำลังซื้อหุ้นของเศรษฐกิจโลกทั้งใบเลย ถ้าให้เปรียบเทียบกับนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเนี่ย MSCI World ก็คือพี่เต่าของเราดีๆ นี่เองครับ คือเดินช้าๆ แต่มั่นคงสุดๆ เพราะมันคือการกระจายการลงทุนไปในบริษัทใหญ่ๆ ทั่วโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว สัดส่วนใหญ่ๆ ก็จะอยู่ในอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น มันเลยช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีมาก ความผันผวนก็จะต่ำกว่า เหมาะกับคนที่มองการลงทุนยาวๆ แล้วก็เชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วเศรษฐกิจโลกมันก็จะค่อยๆ โตขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นเองครับ ทีนี้จากสายชัวร์มาดูสายซิ่งกันบ้าง ตัวเลือกที่ 2สำหรับคนที่อยากได้การเติบโตแบบก้าวกระโดด นั่นก็คือการลงทุนในดัชนี NASDAQ ครับ ดัชนีที่เรียกว่ารวมดาวบริษัทเทคโนโลยีและนวัตกรรมเอาไว้เลย แน่นอนมีเต่าแล้วก็ต้องมีกระต่ายใช่ไหมครับ NASDAQ นี่แหละครับ คือกระต่ายตัวนั้นเลย วิ่งเร็ว ปรูดปราดมุ่งมั่นสุดๆ เพราะมันเน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของอเมริกาเป็นหลักเลย ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าผลตอบแทนมันสูงลิ่วจริง ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ เหรียญมี 2 ด้านเสมอ ผลตอบแทนสูงปรี๊ดก็ต้องแลกมากับความผันผวนและความเสี่ยงที่สูงปรี๊ดตามไปด้วย เหมือนเรากำลังเดิมพันว่าเทคโนโลยีของอเมริกานี้แหละ ที่จะยังคงเป็นผู้นำของโลกต่อไป สรุปแบบรวบรัดเลยนะครับ ถ้าอยากกระจายการลงทุนไปทั่วโลก ค่อยๆ โตไปแบบมั่นคง ความเสี่ยงไม่สูงมาก ก็ไปทาง MSCI World แต่ถ้าเชื่อมั่นในพลังของเทคโนโลยีอเมริกาแบบสุดๆ แล้วก็รับความเสี่ยงไหว เพื่อลุ้นผลตอบแทนที่สูงกว่า NASDAQ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงหัวใจของการเลือกกองทุน Passive เลยก็ว่าได้ครับ อาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยด้วยซ้ำ นั่นก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมครับ ลองคิดตามนะครับ ในเมื่อกองทุน Passive ทั้งหลายเนี่ย มันพยายามจะวิ่งตามดัชนีเดียวกัน ผลตอบแทนมันก็ควรจะออกมาใกล้เคียงกันมากๆ ถูกไหมครับ แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นตัวตัดสินว่าใครดีกว่าใคร คำตอบก็คือค่าธรรมเนียมนี่แหละครับ ลองมาดูตัวเลขจริง ๆ กันเลยดีกว่าครับ จะเห็นว่ามันน่าตกใจมากนะ กองทุนที่ลงทุนตามดัชนีเดียวกันเป๊ะๆเลยเนี่ย แต่ค่าธรรมเนียมต่างกันลิบลับ อย่างกอง MSCI World บางกองนี่คิดไปถึง 1%ต่อปีเลยนะ ในขณะที่บางกองคิดแค่ครึ่งเดียวคือ 0.5%หรืออย่างกอง NASDAQ บางกองก็ต่ำมากๆ แค่ 0.27%เอง ซึ่งไอ้ส่วนต่างที่ดูเหมือนจิบๆแค่นี้แหละครับ ที่มันจะส่งผลกระทบแบบมหาศาลในระยะยาว และนี่คือ keyword สำคัญเลยนะครับ ไอ้ส่วนต่างที่ดูเหมือนนิดเดียวแค่ 0.5%ต่อปีเนี่ย พอเวลาผ่านไป 10 ปี 20 ปีด้วยพลังของการทบต้นทบดอกแล้วเนี่ย โอ้โห มันสร้างความแตกต่างให้กับเงินในพอร์ตของเราได้แบบมหาศาลจริง ๆ ครับ อยากให้ลองเปลี่ยนมุมมองกันแบบนี้ครับ ค่าธรรมเนียม 1%กับ 0.5%เนี่ย มันไม่ได้ต่างกันแค่ 0.5%นะครับ แต่มันหมายความว่าเรากำลังจ่ายค่าจัดการแพงกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะ คือแพงขึ้น 100%เลย นี่แหละครับ คือต้นทุนเงียบๆ ที่มันคอยแอบกินเงินของเราไปทุกปี โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ มาถึงช่วงโบนัสกันบ้างครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับสำหรับนักลงทุนในไทยโดยเฉพาะเลยนะ นั่นก็คือการใช้ประโยชน์จากกองทุนลดหย่อนภาษีอย่าง RMF กับ SSF ครับ มันคือวิธีที่เราจะเปลี่ยนเงินภาษีที่ยังไงก็ต้องจ่ายอยู่แล้วเนี่ย ให้กลายมาเป็นเงินลงทุนเพื่ออนาคตของเราแทน สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะครับ วิธีการก็ง่ายมากๆครับ ตรงไปตรงมาเลย 1. ลองคำนวณดูก่อนว่าปีนี้เราน่าจะต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ 2. ก็เอาเงินจำนวนนั้นแหละครับ ไปซื้อกองทุน RMF หรือ SSF ที่เราเล็งไว้ และ 3. แค่นี้เองครับ เงินที่กำลังจะกลายเป็นของรัฐ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นสินทรัพย์ของเราที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตแทน เพื่อใครยังไม่คุ้นนะครับ RMF กับ SSF เนี่ย มันก็คือกองทุนรวมประเภทหนึ่งนี่แหละครับ แต่เป็นกองทุนที่รัฐบาลเขาสนับสนุน ให้สิทธิพิเศษทางภาษี เพื่ออยากให้คนไทยเราเนี่ยเก็บเงินลงทุนกันยาวๆ เพื่ออนาคต ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งที่ทรงพลังมากๆสำหรับคนทำงานที่ต้องเสียภาษีเลยครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูว่า พอร์ตการลงทุนที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยมันพร้อมสำหรับอนาคตที่เราวาดฝันไว้แล้วหรือยัง เพราะการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อยๆที่เราเลือกในวันนี้เนี่ยแหละครับ โดยเฉพาะเรื่องค่าธรรมเนียม มันจะสร้างความแตกต่างให้กับเงินในกระเป๋าของเราในวันข้างหน้าได้อย่างมหาศาลจริง ๆ ครับ